สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาตำส้มตำกันนะครับ อาหารพื้นบ้านของเราวันนี้ก็จะเป็นตำส้มตำนะครับเนี่ย ซื้อมาจากตลาดครับ เป็นชุดมาเลยครับถุงละยี่สิบบาทครับ ก็จะมี เส้นมะละกอครับนี่ครับเส้นมะละกอ ถุงยี่สิบบาทนะครับแล้วก็จะมีถั่ว แล้วก็จะมีพริก มะนาว มะเขือเกลือ นะครับ แล้วก็ เราก็จะแต่เขาไม่ได้ให้กระเทียมนะครับเราก็ใส่กระเทียมเพิ่มครับ นี่ครับสี่ห้าสี่ห้าหัวครับ แล้วก็ นี่ครับแล้วก็จะ หั่น มะเขือใส่นะครับนี่ครับหั่นใส่ไปเลย เอ้ยครับลืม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 ตำพริกนะครับ หั่นไปก่อนนะครับแล้วก็เด็ด ถั่วฝักยาวใส่นะครับถั่วฝักยาวใส่ นี่ครับ ถั่วฝักยาวแล้วก็พริกนี่เราจะใส่หมดเลยนะครับแต่เราจะตำไม่ ตำไม่ละเอียดนะครับเพราะเดี๋ยวมันเผ็ดครับ นี่ก็เป็นอาหารพื้นบ้านครับ นี่ครับ ตำนี่ครับก็จะได้ที่แล้วครับ ตำแค่นี้พอนะครับจะไม่ละเอียดมากครับ ตำไม่ละเอียดมากนะครับแล้วก็เราก็จะ ฝามะนาวใส่เลยนะครับอุ้ย นี่ครับมะนาวครับ มะนาวน้ำเยอะๆนะครับ ใส่ลงไป ใส่สัก ชอบเปรี้ยวก็ใส่เยอะนะครับไม่ชอบเปรี้ยวก็ใส่นิดเดียว ครับ แล้วก็ ทีเด็ดของเรานะครับ ปลาร้านะครับปลาร้า ปลาร้าของเราจะใส่ ประมาณ นี่ครับ ประมาณหนึ่งทัพพีนะครับ ต่อไป น้ำปลาของเราจะใส่นิดเดียวพอนะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับ นี่ครับประมาณนี้ มีอะไรก็ใส่ไปนะครับ จะมีแค่นี้ครับผม มีประมาณนี้ครับ เสร็จแล้ว ก็นำเส้นใส่ลงไปเลยนะครับ เส้นใส่ลงไป อันนี้น้ำตาลเราจะไม่ ไม่ใส่นะครับ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไปนะครับน้ำตาลปึก นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ อ๋อแต่ขาดอีกอย่างหนึ่งครับ ขาดผงชูครับ ผงชูรสผงชูรส ขาดอย่างหนึ่งนะครับผงชูรสเกือบลืมไปครับ ใส่ประมาณนี้พอนะครับ โอเค แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผม อาหารพื้นบ้านของเราวันนี้นะครับ เมนูส้มตำถุงจากตลาดนัดครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนนะครับ อืม อืมอร่อยครับ อร่อยมากครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ